โอเคครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับของเมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าว ได้รับแจ้งว่าพบบุคคลที่คาดว่าน่าจะเป็นบุคคลไร้บ้านนะฮะมาทำการพักอาศัยอยู่ที่บริเวณป่าข้างทางนะฮะใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ผู้สื่อข่าวได้ทราบเรื่องนะฮะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะในขณะที่กำลังลงพื้นที่นี่ ฝนก็เริ่มที่จะ โปรยลงมาแล้วล่ะนะครับพอไปถึงพื้นที่ก็พบว่าเป็นป่าข้างทางนะฮะที่ต้องเดินลงไปอีกประมาณสักยี่สิบเมตรครับก็จะเจอเพลิงกระต๊อบนะฮะที่บุคคลไร้บ้านนะครับนำมา ทำเป็นหลังคานะฮะพอได้อยู่อาศัยนะฮะจากการสอบถามคนไร้บ้านนะฮะได้ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนางสาวอัญชลีโพสีนะครับอายุสามสิบเก้าปีนะครับ ตามบัตรประชาชนของเธอนะฮะเธอเป็นประชาชนของจังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะหมู่สองตำบลหนองบัวนะฮะแต่จากการสอบถามของผู้สื่อข่าวนะครับว่าทำไมมาอยู่ที่นี่เป็นคนหนองบัวไม่ใช่เหรอเธอเองก็เลยตอบว่าจริงๆแล้วพื้นเพนะฮะเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะเป็นคนสุพรรณบุรีแต่ว่าพอดีมาได้แฟนนะครับที่เป็นคนหนองบัวนะฮะอยู่กินกันสักพักหนึ่งครับก็เกิดเรื่องเพราะว่าฝ่ายชายได้แฟนใหม่นะฮะได้ภรรยาใหม่นะครับจึงไล่ตนเองออกจากบ้านนะครับพอไล่ตนเองออกจากบ้านนะฮะตนเองก็ไปอยู่บ้านน้องเขยนะครับก็โดนทำร้ายประจำนะฮะเวลาที่น้องเขย เมาเมาสุรานะฮะจากนั้นตนเองจึงตัดสินใจที่จะหนีออกมาดีกว่านะครับแล้วก็อาศัยอยู่แบบนี้นะฮะอยู่ป่าข้างทางแบบนี้นานร่วมเดือนแล้วนะครับ โดยอาหารนะฮะอาหารการกินนะฮะผู้สื่อข่าวก็ถามไปว่า กินอยู่ยังไงนะฮะอาหารยังไงนะฮะ นางสาวอัญชลีก็เลยตอบว่าก็ไปคุ้ยเขี่ยตามถังขยะนะครับหาเศษอาหารอะไรมาพอประทังชีพนะครับเพื่อพอให้อยู่ได้นะฮะ พอผู้สื่อข่าวพบกับนางอัญชลีแล้วนะฮะก็เลยตัดสินใจนะฮะเข้าปรึกษานะครับเข้าเรียนปรึกษากับท่านนายกนิดนะฮะท่านเป็นนายกเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูนะครับว่าเอท่านพอจะมีวิธี ช่วยเหลือนะครับเคสนี้หรือเปล่านะฮะท่านนายกนิดก็เลยสั่งการนะฮะมอบหมายนะครับให้นายเดชาวัฒน์นะฮะชดาวงศ์ท่านเป็นหัวหน้างานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับ ออกตรวจสอบแล้วก็เข้าช่วยเหลือนะฮะโดยการช่วยเหลือนี่ จะเป็นการนำเอา นางสาวอัญชลีนะครับ ไปส่งต่อให้กับศูนย์คุ้มครองคนไร้บ้านจังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะเพื่อรับการดูแลต่อแล้วก็ จะได้มีที่หลับที่นอนที่มันดีกว่านี้นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ก็คงไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ นายเดชาวัฒน์สักนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็พอดี อั่น มีคนเร่ร่อนมาจาก อ่า ทางสุพรรณบุรีครับ มาหาพี่น้องทางหนองบัว แต่ว่าก็บ่ได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็ได้ไปอาศัยอยู่ในป่าข้างเทศบาลครับ ก็สถานที่มันบ่ปลอดภัย ก็อาหารการกินก็บ่มี เพิ่น เห็นเพิ่นว่าเพิ่นได้เก็บขยะถิ้ม ตรงจุดถิ้มขยะนั่นล่ะ มีคนเอาขยะมา มาถิ้ม เพิ่นก็เก็บขยะกิน ก็ได้ว่ามาอยู่หลายมื้อแล้ว ก็สภาพบ่ปลอดภัยพร้อมครับ ก็คุณภาพชีวิตก็บ่ดี ก็เลย อ่า พาเพิ่นมาเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือนะครับ มื้อนี้ก็ได้พามาส่งอยู่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง หนองบัวลำภูครับ ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็รับ สิรับ อ่า สิให้ความช่วยเหลือนะครับ ให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็สิส่งต่อให้ได้เฮ็ดงานต่อไปครับ ซึ่ง อ่า ตัวน้องเพิ่นเองเพิ่นก็อยากเฮ็ดงานอยู่คือกันครับ บ่อยากเป็นภาระผู้ใดครับ ก็ ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของทาง พมจ. เพิ่น ก็สิได้ให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
ครับยังไงแล้วถ้าคุณผู้ชมนะฮะเจอเคส ประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะให้พวกเราเป็นสื่อกลางในการประสานนะครับ ความช่วยเหลือ ได้เลยนะครับ พวกเรายินดีเต็มที่นะครับ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามีข่าวดีๆจะนำมาแชร์ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ
วิธี